กระโดดน้ำช่วยชีวิตสามพ่อแม่ลูก กระโดดน้ำช่วยชีวิตสามพ่อแม่ลูก สธ.ยกย่องหนุ่มน้อยฮีโร่ม หก ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยคนจนตัวเองป่วย ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษชื่นชมน้องยูโรหนุ่มน้อยม หก ช่วยครอบครัวนักท่องเที่ยวกำลังจมน้ำรอดหวุดหวิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบหก ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ โพสต์เรื่องราวน่าชื่นชมผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อวรัตน์ พฤกษาทวีกุล เป็นเรื่องราวของน้องยูโรนักเรียนชั้น ม หก โรงเรียนนครนายกวิทยาคม ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนักท่องเที่ยวกำลังจะจมน้ำให้รอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิดทั้งสาม คน โดยดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการยังโพสต์เรื่องราวน่าชื่นชมผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่นชมน้องยูโรโดยระบุข้อความว่า ผมได้ชวนน้องๆโรงเรียนนครนายกวิทยาคมทุกคนปรบมือให้กับน้องยูโร นายวุฒิศักดิ์ มั่งคั่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และขออนุญาตเซลฟี่กับน้องผมได้พูดคุยกับน้องยูโรว่าคิดยังไงถึงลงไปช่วยพ่อแม่ลูกที่กำลังจะจมน้ำ น้องบอกว่าผมไปเดินเล่นแถวนั้นเห็นคนตกน้ำลูกตกก่อนแม่เข้าไปช่วยลูก แม่ว่ายน้ำเป็น แต่กระแสน้ำแรงพ่อลงไปช่วยอีกคน และทั้งสามคนกำลังจะจมน้ำน้องยูโรเห็นลุงปรีชาแก้วเงินลงไปช่วย และคนละแวกนั้นก็หาทางช่วยน้องบอกว่าผมว่ายน้ำเป็นอยากเป็นตำรวจเลยไปเรียนติวสอบเตรียมทหารเคยฝึกว่ายน้ำฝึกวิ่งผมประเมินแล้วว่าผมช่วยได้ผลก็คือทั้งสามชีวิตรอดจากความตายมาได้ ครอบครัวน้องยูโรมีธุรกิจทำธูปมีความฝันอยากเป็นตำรวจจบม หก จะไปสอบนักเรียนนายสิบตำรวจผมอวยพรให้น้องประสบผลสำเร็จในสิ่งที่อยากเป็นผลบุญและความกล้าหาญจะส่งให้น้องมีชีวิตที่ดีครับด้วยจิตคารวะ ซึ่งต่อมาดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมอบประกาศเกียรติคุณพลเมืองดีให้กับนายวุฒิศักดิ์มั่งคั่งน้องยูโร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกณโรงเรียนนครนายกวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แต่จากการช่วยเหลือทำให้นายวุฒิศักดิ์มั่งคั่งมีอาการสำลักน้ำ จนทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดและเลือดเป็นกรดต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครนายก ปัจจุบันได้รับการรักษาพยาบาลจนหายและกลับมาเรียนเป็นปกติเรียบร้อยแล้วสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครนายกพิจารณาแล้วเห็นว่านายวุฒิศักดิ์มั่งคั่งเป็นนักเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและเป็นพลเมืองดีช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดพ้นจากภัยอันตราย สมควรได้รับการยกย่องคุณความดีและเชิดชูเกียรติเพื่อเป็นแบบอย่างแก่บุคคลทั่วไปจึงจัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณดังกล่าวขึ้น